สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนมีคำสั่งให้ประชาชนซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดโดเนตสก์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนได้อพยพออกจากพื้นที่เนื่องจากสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่นั้นมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้รัฐบาลยูเครนต้องการให้ประชาชนเดินทางออกจากจังหวัดโดเนตสก์ให้ได้มากที่สุดก่อนถึงฤดูหนาวหลังจากการตรวจสอบพื้นที่ในเบื้องต้นพบว่าระบบโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวกับก๊าซธรรมชาติพังเสียหายราบเป็นหน้ากลองนะครับ คำสั่งดังกล่าวของวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ถือเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่รัฐบาลของยูเครนต้องการให้พลเรือนเดินทางออกจากสมรภูมิดอนบาสซึ่งตอนนี้เป็นศูนย์กลางของการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาและรัฐบาลของรัสเซียประกาศการยึดครองจังหวัดลูฮานได้อย่างเบ็ดเสร็จเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม 2565 โดยวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้กล่าวด้วยว่าสมรภูมิดอนบาสอาจเป็นตัวชี้ชะตาให้กับทางด้านสงครามในภาพรวมในครั้งนี้ด้วย ก็อย่างที่บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้สาธารณรัฐโดเนตสก์กับสาธารณรัฐลูฮานนั้นเป็นสองสาธารณรัฐที่แยกตัวออกจากทางด้านยูเครนและทางด้าน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยเป็นผู้ลงนามรับรองสองสาธารณรัฐดังกล่าวนั้นเป็นเอกราช ก่อนหน้านั้นเพียงแค่ไม่กี่วันนะครับก่อนที่กองทัพทางด้านรัสเซียนั้นจะเปิดปฏิบัติการพิเศษในยูเครนโดยการนำกำลังทหารนั้นเนี่ยครับมาดำเนินการสู้รบอยู่ในยูเครนจนกระทั่งลากยาวมาจนถึงทุกวันนี้นะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของภูมิภาคดอนบาสที่มีจังหวัดโดเนตสก์และก็จังหวัดลูฮานจึงเป็นเป้าหมายหลักของทางด้านกองทัพรัสเซียในการที่จะยึดครองแล้วนี่แหละครับทางด้านยูเครนนั้นก็ออกมาประกาศนะครับโดยเฉพาะทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประกาศให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยเดินทางออกจากพื้นที่แต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ทางด้านในส่วนของทหารรัสเซียนั้นเข้าไปที่ลูฮานนั้นก็จะเห็นได้ว่าชาวบ้านในลูฮานนั้นเนี่ยต่างโห่ร้องดีใจปรบมือต้อนรับเอาน้ำเอาท่าเอาอาหารต่างๆเนี่ยครับมารอต้อนรับในส่วนของทหารรัสเซียบอกว่าพวกเขานั้นต้องรอมานานนะครับในการที่จะได้กลับเข้ามาสู่อ้อมอกของรัสเซียแต่ว่านี่ในส่วนของจังหวัดโดเนตสก์ซึ่งเป็นจังหวัดคู่ขนานกับทางด้านลูฮานนั้นเนี่ยครับกลายเป็นว่าทางด้านยูเครนนั้นประกาศให้ประชาชนออกจากพื้นที่ก็ต้องจับตามองว่าสถานการณ์ความรุนแรงนั้นเนี่ยครับจะมีการตอบโต้กันระหว่างทางด้านกองทัพยูเครนกับกองทัพรัสเซียจนทำให้ประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อนหรือว่าความเสียหายเดิมที่เสียหายจากการถูกโจมตีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้อาจจะทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นไม่เหมาะสำหรับการเป็นที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่กำลังใกล้เข้ามานั่นก็คือระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนั้นได้รับความเสียหายนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจได้เกาะติดสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนมาฝากคุณผู้ชมกันครับ